สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ มองโลกแบบวิกรมวันนี้เลี้ยวจากภูฏานก็เข้าไปที่เนปาล เนปาลเป็นประเทศที่น่าสนใจ มากทีเดียวเพราะว่าเป็นประเทศที่มี ยอดเขาที่สูงที่สุดในโลก แล้วมีเอกลักษณ์ เพราะว่าเนปาลมีธรรมชาติมีสัตว์ป่าเนปาลนั้นมีพื้นที่ขนาดประมาณ 140,000 ตารางกิโลเมตร ในขณะที่ประชากรมีมากถึง 28 ล้านคน เนปาลถือว่าเป็นคนที่มาจากทางด้านมองโกลอยทิเบต แล้วก็ตอนเหนือของอินเดีย คนเนปาลก็มาจากสองประเทศนี้เป็นหลัก 90% นับถือฮินดู แล้วก็ 8% นับถือพุทธศาสนา มีอีก 2% เท่านั้นเองนะครับที่นับถืออิสลาม GDP ของเนปาลนั้นถือว่าไม่เยอะนะครับประมาณ 20,000 ล้านเหรียญ แล้วในแต่ละปีนั้นก็โตประมาณ 4% วันนี้ GDP เมื่อหารถัวเฉลี่ยออกมาแล้วต่อหัวต่อคนนั้นก็ถือว่าค่อนข้างต่ำก็คือประมาณ 700 เหรียญต่อหัวต่อปีเท่านั้นเอง ถ้าเราไปดูโครงสร้างของเนปาลในเชิงเศรษฐกิจถือว่าไม่มีจำนวนตัวเลขที่น่าสนใจเท่าไหร่เพราะว่าเนปาลอยู่ในที่ราบสูง แล้วเนปาลก็ถือว่าต้องอาศัยพืชผลทางด้านการเกษตรเป็นหลักอดีตของเนปาลในช่วงประมาณ 1951 จนถึงปี 2007 เกิดการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองในเนปาลมีการสร้างอาณาจักรขึ้นมาภายใต้การปกครองของกษัตริย์แล้วต่อมาในปี 2007 นั้นก็ได้เปลี่ยนออกมาเป็นสาธารณรัฐเนปาลการเปลี่ยนแปลงของเนปาลในเรื่องของการเมืองและการปกครองค่อนข้างจะสับสนและวุ่นวาย ในช่วงประมาณ 4-50 ปีที่ผ่านมานั้นถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงแบบกลับหลังหันเลยนะครับหลังจากปี 07 เป็นต้นมาถึงปัจจุบันนั้นเนปาลก็เกิดความสงบ แล้วเนปาลก็กลับมาพัฒนาเศรษฐกิจได้อย่างมั่นคงจากนั้นเป็นต้นมา สิ่งที่ทำให้เนปาลนั้นต้องชะงักไปในเรื่องของการพัฒนาก็คือเรื่องการเมืองครับ เราคงจะต้องไปคุยกันต่อนะครับว่าเนปาลนั้นมีการพัฒนาการเมืองและก็เศรษฐกิจมาอย่างไงบ้าง หรือมีอะไรที่ประเทศไทยนั้นน่าจะสนใจน่าจะไปศึกษาเนปาลครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการของเราสวัสดีครับ